If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ฮัลโหล ฮัลโหลโลโลโลอ่ะก็สวัสดีนะครับ อยู่กับตี๋ปาจอยนะวันนี้ก็อยู่กับ ADM เกมค่าย PG Slot นะครับมาดูดีกว่าว่าเกมอะไร น่าโดนกันบ้างนะครับบ่ายนี้ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะครับผมแม่ค้า กับแมวกวัก เกมอะไรดีวะแน่นอนวะแม่ค้าดีกว่าไหม เอาแม่ค้าก่อนแล้วกันมาอยู่เกมแรก ก็คลิปนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมเดี๋ยวท่านใดที่อยากพูดคุยกับเฮียนะครับอยากรู้ช่วงเวลาเม็ดแรกใต้คลิปปักหมุดลิงก์ไว้แล้วย้ำเหลือเกิน เพิ่งบอกไปเลยเดียวโอ้โหแสบหูชิบหายเสียงมึงแม่ค้าตะโกนเฮียอะไรวะเนี่ยถามจริงใครแปลออกแปลให้กูฟังหน่อยมาตะโกนขายอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> น่าจัดกิจกรรมนะ ย่างไงครับโอ้ยคณะมา slow life มากวันนี้ หมุนแบบ slow life slow life ไปหนึ่งทีอยากโอ้โหแม่ค้านั่งมา4หน่วยเรียบร้อย ล่องเรือมาแล้วครับจังหวะนี้ อย่าให้ร้องเพลงโชว์นะครับ12หมุนนะผม เยี่ยมยอด กระเทียมเจียว ฮัลโหลเคลือบกรอบทองไปแล้วยังไงนะม่วงเขียวสาวงเขียวสะเวยนะครับผมโอ้ยเปรี้ยวปากโอ้ยเปรี้ยวปาก เปรี้ยวตรงไหนไปถามจริงเขียวเสวยหวานดิเพื่อน อายอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละยังไงก็อย่างนั้นเลยครับลูกเจมาเต็มหน้าจอจังหวะนี้อะไรต่อวายไปทำเฮียอะไรไม่เชื่อมต่อเพื่อนถามจริง แกล้งฉันหรือเปล่า ฮัลโหลเพื่อน เปิ้ลเอ๋ย ไล่ลินลงมาล่วงลงมาใส่หัวเฮียสักทีสองทีก็ยังดีจังหวะนี้เรียบร้อยเต็มจอไปครับผมยังไงต่อไหลไหมไหลไหมไม่ไหลด้วย ดอกละ100แล้วกันป้าบอก sample bet 5นะครับผม ไม่ได้บอก ย่างไงครับทรงเคทรงดีลูกเจมาต่อเนื่อง shake hand แบบ slow slow ยังไงเลข10เลข10ทรงเอมาย้าย ลูกเครัวๆจังหวะนี้ยังไงต่อเม็ด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดเลย ถือว่าลายการคำนวณนี้ไม่แย่นะผมคือ free spin เร็วมากเลย ติดจะลงติดจรวดกันทีเดียวเชียวแป๊บเดียวขึ้นแล้ว แล้วก็แตกมาประมาณสัก380 bet 5คุ้มไหมวะก็ได้อยู่แหละครับท่านผู้ชมเอ่ย ดีกว่าไม่ได้โอ้ยปลาตบหัวด้วยคณะจังหวะนี้มาม่วงปลาใส่หัวอีกหนึ่งที มาทำเฮียอะไรไม่เชื่อช่องที่2ครับเพื่อนเอ่ย 100แกป้าแจกทีละ100ไม่ได้นะป้านะ ป้าต้องให้มากกว่านั้นครับอัด bet จัดหน้าไป1ที bet 30 30ตอกย้ำเป็นยังไงแล้วเลข10มา โอ้โหเชื่อมสวยแตกมาติดเคแน่นอนติดเคไป1ทีจังหวะนี้เรียบร้อยพาโอ้โหชมพู่ ชมพู่กับอะไรเต็มไปหมดโอ้โหรัวรัวรัวมาม่วงมาม่วงไม่มาม่วงเปรี้ยวกู ขึ้นพันแล้วเพื่อนดอกนี้700เลยนะท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด ฮัลโหลป้าฮัลโหลป้า bet 30นะป้าเรียบร้อยพายเรือมาอีกรอบหนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับ2รอบติดเลยนะจังหวะนี้ ล่องเรือมาหารักสักคนนะครับผมยังไงเพื่อนรู้สึกว่าเคลือบทองนี่มันเสียหมุนฟรีไป1หมุนนะท่านผู้ชม เอาได้ อะอะอะไม่มา เอ๊ะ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 ยังไงเพื่อน โอ้โหป้าแจกเลยป้า นะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียนจีนยังไงต่อเหมือนจะไหลแต่ก็ไม่ไหลแค่จังหวะมันได้นะเมื่อกี้ยังไงลูกคิวมา12ครับผม คูณ5อยู่คูณ5อยู่ <coughs> เงียบจังวะ <coughs> ฟรีนี่เงียบจัดเลย โอเคยังไงต่อ แล้วเสียงแหบแล้วโอ้โหคานาตบหน้าไปยังไงมาม่วงเปรี้ยวไม่มาด้วย มาครับตรง A เอ๊ะเอ๊ะ เม็ดเลยว่าเม็ดเลยไม่ต่อแล้วแหละมันดูทรง <laughs> โอ้โห เจ๊งจัดนะครับผม bet 30ได้มา423 <coughs> เจ็บคอเลยกูเห็นแล้ว ย่างไงโควิด-19มาไหมเพื่อนไอ้สวยงามครับลูกเอต่อเนื่องต่อเนื่อง ไอ้เหี้ยเอ้ยปลาหมึก50เลยแล้วกันอย่าไปลงอย่าไปรอมัน ต้องอัดยัดไปแล้วแหละคือแบบเสียงวัดดวงกันไปเลยเดียวเชียวนะผมเผื่อมาแบบทีเดียวเต็มหน้าจอเฮ้ย สวยสวยสวย1,500 1,500 1,500โอ้ไปก็ คือแบบนี่แหละครับผมจาก แบบเข้าถูกจังหวะนะครับผมดอกเดียวรู้เรื่องนะครับวันพันแมนของแท้ bet 100เลยแล้วกัน ไหนๆ200ได้ไหมไหนก็แบบ เลินและเลิน วัดดวงวัดดวงไปครับผมวัดพื้นจูบพื้นไปหนึ่งทียังไงเลข10ป้ายังไงเพื่อนป้าเพื่อนป้าเพื่อนป้าเฉยยังไงลูกยิวผักกาดติดโอ้โหไปทุยผักกาดว่ะคณะเพื่อนเอ๋ยคณะตบหน้าบอกเจทงเตแตกทุยทงเจแตกเป็นตัววายตัววายแตกเป็นตัวเคเหี้ยอะไรหมดตัวไปหมดจังหวะนี้ลูกเจมาอีกแล้วมาม่วงเปรี้ยวช่องแรกมาไหมชมพู่มาก่อนเลยมาม่วงเปรี้ยว1,900โอ้โหอันฉันและอันเธอนะครับผม 6,400โอ้โหคณะเต็มจอ 24,000 โอ้ my god ท่านผู้ชม bet 200นะผมคือแบบไหลแบบยังไงวะไหลนอกนิดเดียวนะผมขึ้น โอ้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 เลยทีเดียวเชียว เป็นไงมึนไหมสัตว์กูยังงงเลยเนี่ย พอเล่นเลิศแล้วเสือกแตกนะครับพอกูจริงจังไม่แตกนะท่านผู้ชมมึนไหม โอ้โหไหลจัดครับช่วงเวลานี้ยกให้5กะโหลก MVP สำหรับแม่ค้ากันเลยทีเดียวเชียววันนี้ เนี่ยทำการใหญ่ใจไม่ต้องนิ่ง เอาเป็นว่าท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมเม็ดแรกเลยใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เฮียด้วยนะผม ลาไปก่อนแล้ววันนี้บ๊ายบาย